สวัสดีค่ะครู Rung Happy Yoga ค่ะมาฝึกโยคะยามเช้ากันเนาะวันนี้ฝึกปราณสักหนึ่งปราณนะคะเพื่อสมดุลร้อนเย็นร่างกายเรานะคะร่างกายเราฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวแทนของพระจันทร์นะคะเป็นตัวแทนของในเรื่องของจิตใจตัวแทนของความเย็นฝั่งทางด้านขวานะคะก็จะเป็นในส่วนของพระอาทิตย์นะคะเป็นสุริยะนะคะเป็นตัวแทนของความร้อนนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของร่างกายเพราะฉะนั้นเราสมดุลร้อนเย็นสมดุลหยินหยางสมดุลพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็สมดุล ร่างกายแล้วก็จิตใจของเรากันเนาะวางมือทางด้านซ้ายไว้ที่หน้าขาลุงยังไม่เป็นกระจกให้นะคะให้เรายกมือขวาของเราขึ้นมาโอ้ขอปิดพัดลมแป๊บหนึ่งมันดังนะคะมานะคะพับนิ้วชี้พับนิ้วกลางนะคะ หันนะคะ มือเข้ามาหาใบหน้าเรา เอานิ้วโป้งปิดปีกจมูกขวาเราจะทำทั้งหมด3รอบนะคะ นิ้วโป้งปิดขวาเนาะหายใจออกซ้ายให้หมดค่ะขอวอร์ม1นะ หายใจเข้าซ้ายลึกค่ะ นิ้วนางปิดซ้ายหายใจออกขวา หายใจเข้าขวาลึกค่ะ นิ้วโป้งปิดขวาหายใจออกซ้าย หายใจเข้าซ้ายนับ4 3 2 1ปิดซ้ายออกขวา8 7 6 5 4 3 2 1เข้าขวา4 3 2 1โป้งปิดขวาเปิดซ้ายออก8 7 6 5 4 3 2 1เข้าซ้ายนับ4ค่ะ นิ้วนางปิดซ้ายหายใจออกขวา8
ต่ำกว่า 5,000 และเสียชีวิตต่ำกว่า 50 คน
เข้าขวา4นิ้วโป้งปิดขวาหายใจออกซ้าย8
ค่ะ
สุดท้ายค่ะเข้าซ้าย4
วัคซีนเข็มหนึ่งไปใส่ตัวเลขเอากลับมาดูกันอีกสักทีหนึ่งเพราะ 14 ตุลาคมเป็นต้นไป
นิ้วนางปิดซ้ายออกขวา8
ก็คือ 120 วันจะเปิดประเทศนะคะ
นี่ครับมีรายละเอียดมากมายที่ต้องกลับมาไล่เรียงกันรวมถึงสัปดาห์นี้ท่านผู้ชม
เข้าขวา4
ท่านอยากจะได้ ATK ฟรีไหม
ปิดขวาออกซ้าย8
มันมีขั้นตอนกระบวนการซึ่งเมื่อ ATK เข้ามาเมื่อวันก่อนเดูเหมือนจะเป็นวันที่ 8 กันยายน
วางมือขวาไว้ที่หน้าขาเรานะหายใจเข้าลึกๆค่ะ
นะ
ผ่อนลมหายใจออกยาวๆนะคะฝึกยามเช้านะคะวันนี้เป็นวันจันทร์นะที่
อีกการระบาดของเรา ก็จะมีการเสี่ยงไป มันจะมีการประเมินความเสี่ยง
12 เดือน 9 ปี
แต่ละวันที่ไหนอย่างไร
2564 นะคะก็พริบตานะคะ
ถึงเราจะรู้พยากรณ์ของหน้า
ตอนนี้ก็น่าจะ 6 โมงแล้วมาค่ะเอาขาทางด้านขวาขึ้นข้างบนเนาะมาบริหารคอบ่าไหล่กันสักหน่อยนะ
ต้องเอามารวมกันนะที นะฮะ
มาแก้เมื่อยนะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะหันขวา
นี่ครับ
นอนมาทั้งคืนแล้วนะ
อยู่ที่จังหวัด
หายใจเข้าตรงกลางหายใจออกหันซ้าย
ท่านผู้ชม แสดงความคิดความเห็นเข้ามาผ่านหน้าจอของรายการทั้งหมดท่านผู้ชมนะ
หายใจเข้าตรงกลางหายใจออกหันขวา
เรายังมีเสื้อยืดกำมะลอของไทยรัฐที่ขาวนะคะเข้าคุณผู้ชม5
หายใจเข้า center หายใจออกหันซ้ายอีกรอบหนึ่งนะ
ท่านก็จะ
หายใจเข้า center หายใจออกหันขวา
ส่งแสดงความเห็นเข้ามาอย่าลืมวงเล็บว่าฟังข่าวด้วยนะคะ
ค้างไว้ค่ะ 5 4 3 2ค่ะ1กลับคืนหายใจเข้าหายใจออกหันซ้าย
นะครับ ลืมไปนะฮะเรามี อยู่บ้านนะผมระวัง บ้านของท่านอยู่ที่ไหนปลอดภัยดีใช่ไหม
5ค่ะ 4 3 2ค่ะ
รวมถึงเรื่องโควิดเป็นยังไง
1 ค่ะมือซ้ายค่ะอ้อมหลังไปมือขวาค่ะจับใบหูหายใจเข้าค่ะหายใจออกดิ่งโล่งนะคะ
จะไม่มีใครติดใช่ไหม ได้ส่ง ATK สู่บ้านให้เราหรือเปล่า หรือ ไปวัคซีนครบถ้วนประเมินความเสี่ยงแล้วหรือยังคุณผู้ชม
เอาเลือดขึ้นไปเลี้ยงที่ศีรษะซะหน่อยนะคะวันนี้นะคะ
ขณะที่พูดถึงเรื่องวัคซีนผมโยงไปใช่ไหมทราบแล้ว
คลายความเมื่อยล้าในร่างกายส่วนบนนะคะคลายคอบ่าไหล่กันวันนี้ค่ะหายใจลึกๆค่ะ
ว่ามาตรการกรองเด็กบริการเพียบ เด็กตื่นหรือยัง
จะได้ไปทำงานอย่างสดชื่นนะ
วัคซีนซึ่งไฟเซอร์
กลับคืนมาค่ะวันจันทร์ซะด้วยค่ะ
จะเข้ามาล็อตแรกที่เราซื้อ
<laughs> เอามือทางด้านซ้ายจับนะหายใจลึกๆค่ะ
ก่อนหน้าก็จะมีขณะนี้ที่ฉีดกันอยู่เนี่ยเป็นของอเมริกา
ไม่เป็นไรไปรับงานวันจันทร์นะคะเริ่มต้นอาทิตย์ด้วยความสดชื่นสบายใจนะคะหายใจลึกค่ะ
ถูกไหม ไอ้ที่จะเข้ามาเนี่ยที่เราจ่ายตังค์ซื้อเป็นอะไรประมาณ 9 ใช่ไหมที่เขาถืออยู่
หายใจออกยาวๆนะคะ
ก็จะเข้ามาล็อตแรก
จากนั้นกลับคืนมานะคะ
น่าจะสัปดาห์หน้า
ประสานมือค่ะเหยียดแขนขึ้นหายใจเข้าค่ะ
สัปดาห์หน้า2 ล้านโดส
หายใจออกลดลงนะเหยียดแขนให้สุดนะคะเหยียดแขนให้สุดนะ
ล่าสุด ผมรอให้จะกำหนดต่อมาฉบับหนึ่งนะ
หายใจออกลดลงขออีกหนึ่งรอบหายใจเข้าค่ะเหยียดขึ้นค่ะ
มันจะต้องคืนความคืนชีวิต
จากนั้นเงยหน้าขึ้น
เป็นอีก 3 วันให้
เม้มปาก
แล้วจะเปิดเทอม
นะจะได้ยืดขาหายใจเข้า
ไฟเซอร์ที่เข้ามาเนี่ยสำหรับนักเรียนมันจะมีสัก 4 ล้าน 5 แสน
หายใจออกคนที่เป็นกระดูกคอเสื่อมนะคะไม่เงยนะหน้ามองตรงค่ะ
ก็4 ล้าน 8 แสนคนก็แปลว่าถ้าฉีดคนละ2 โดสเข้าไป
มองลงข้างล่างค่ะวางมือกลางศีรษะหุบข้อศอกยืดสบาย
ก็ประมาณ9 ล้านกว่า ถูกไหม9 ล้าน 6 แสนโดส ก็เข้ามาล็อตแรกราวกันยาและตุลา
เอารู้สึกแบบว่า ตึงๆอย่าไปปิดหลอดลมนะคะเอาให้รู้สึกว่ายืดคอเบาๆนะ
ล้าน ที่แน่ใจ 8 ล้าน
ตุลา8 ล้านโดส
ยืดตอนเช้ามันก็จะตึงหน่อยนะคะ
บอกเลยนะ
จากนั้นกลับคืนมานะ
อย่าแย่งเด็ก
เอามือทางด้านหลังดันศีรษะแล้วหลับตานะคะ
อย่าแย่งไฟเซอร์เด็กนะ
นับ20นะความแข็งแรงของ
มาแย่งไฟเซอร์เด็ก
กล้ามเนื้อคอนะคะ 1 2 3 4 5 ไม่กลั้นลมนะ 6 7 8 9 10 1
เด็กจะได้เกิดพลังที่ดีค่ะ แพร่โรคออกจากการเรียนมาหน้าจอไปสู่การเรียนในห้องเรียนและชีวิตจริง
ท่านผู้ชมเห็นไหมที่ท่านเด็กๆเกิดอาการแย่งเด็กนะ
2 3 4 5 6 7 8 9 20 ค่ะเหยียดแขนขึ้นค่ะหายใจเข้าค่ะ
เหมือนกับก่อนหน้านี้เกิดประเด็นการแย่งหมอหรือแย่งคนไหนมาก ไฟเซอร์
หายใจออกเอามาแตะหน้าผากค่ะดันต้านกันนะคะศีรษะก็ไม่ยอมหน้าผากก็ไม่ยอมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6
คือ ไม่แน่ใจ แต่หน้าหนาวเนี่ยวัคซีนคงจะเข้ามาเยอะแล้วใช่ไหมน้อง นี่ เป็นประเด็นใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมครับรวมถึง เดี๋ยวต้องมาไล่เรียงกันในรายละเอียดมากมายนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกนะครับเป็นมาตรการมุมมองการเตรียมการเปิดประเทศ
7 8 9 20 ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อคอด้านหน้ามือประสานด้านหลังค่ะ
จะมีการพิจารณานโยบายมาตรการที่เกี่ยวข้องกับก
ประสานด้านหลังนะคะ ใครตึงมากนะคะ ให้รู้สึกว่าจับให้มันห่างๆแบบนี้ก็ได้ใครรู้สึกแบบโอ้มันตึงแล้วจนข้อศอกมันงอเอาผ้ามาหรือว่าเอาเชือกมาจับให้แขนมันตึง มันจะได้ยืดไหล่ได้มากกว่าส่งมือลงแอนอกหายใจเข้าค่ะหายใจออกก้ม
ยกแขนขึ้นนะคะ เราจะได้ยืดสะโพกฝั่งขวาด้วย หายใจลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆนะคะ ส่งแขนขึ้นนะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ จากนั้นยกขึ้นนะคะ
โอเคค่ะวางเท้าลงเท้าขวามันอยู่ข้างบนใช่ไหมวางลงไปแล้ววางมือลง แอนอกค่ะ มองเพดานใครจะยกสะโพกใครรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ยกไม่ต้องยกนะ แล้วจากนั้นค่อยๆลดสะโพกของเราลงสลับขา เอาขาทางด้านซ้ายไว้ข้างบนขาขวาไว้ข้างล่าง เอานิ้วโป้งมือขวาไว้บนซ้ายค่ะวาดแขนขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกส่งไปทางขวายืดเบาๆนะคะวันนี้คอบ่าไหล่นะ ยืดนะคะกลับคืนมาลดมือลงตรงกลางนิ้วโป้งซ้ายไว้บนค่ะได้บริหารนิ้วโป้งด้วยหายใจเข้าค่ะลึก หายใจออกส่งซ้ายค่ะยืดขวาค่ะยืดขวานะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ โอเคค่ะกลับคืนมาค่ะ จากนั้นเอามือทางด้านขวาดันขมับกล้ามเนื้อคอด้านข้างนะคะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดันต้านกันศีรษะก็ไม่ยอมมือก็ไม่ยอมนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20สลับข้าง มือทางด้านฝั่งนี้ออกแรงดัน 1 2 3 ศีรษะต้านกับมือ 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20ค่ะคลายมือประสานกันเหมือนเมื่อกี้นี้ค่ะหายใจเข้าแอนอก หายใจออกก้มมาเท่าที่ได้ค่ะ
นับ 5 ถึง 8 ก็ได้ถ้าทำเองนะ รอบนี้เราจะตึงสะโพกซ้ายด้วยค่ะ ขาซ้ายอยู่ข้างบนนะ คุณลุงตั้งใจนะทุกคนคลายสะโพกด้วยนะ หายใจลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาฝึกในส่วนของเรื่องสะโพกเนาะ วันนี้เอาคอบ่าไหล่ไปก่อนค่ะ หลังยกตัวขึ้นค่ะ
หายใจเข้าค่ะหายใจออกวางเท้าลงยกสะโพกเหมือนเดิม ไม่ยกก็แอนอก option นะคะหายใจลึกๆค่ะอย่าทิ้งศีรษะไปนะให้กระดูกคออยู่ในแนวกระดูกสันหลังเหมือนเดิม ลดสะโพกของเราลงมาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนขาชันเข่าขึ้นเอาขาขวาไว้ข้างล่างขาซ้ายไว้บน ใครตึงมากเอาผ้ามาลอง นะขยับสะโพกซ้ายขวาค่ะ ถ้าเข่า face pose หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับศอกมายืดไหล่กันศอกขวาบนซ้ายล่างนะคะขวาบนก่อนนะมือซ้ายจับค่ะแล้วดึงแล้วยืดไหล่กัน1ค่ะ 2 3ค่ะ ค้างไว้ไปไม่ได้เยอะช่างมัน ขอให้ได้ยืดนะ ปล่อยออกค่ะ หมุนหัวไหล่ค่ะ เอามือเราไปจับกัน เกี่ยวกันแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถึงก็จับเสื้อก็ได้ หาผ้าไม่ได้จับเสื้อ หรือเอาเชือกมาจับนะคะ ค้างไว้แล้วหลับตาสักครู่หนึ่ง 8 ค่ะ 7 6 5 4 3 2 ค่ะ 1 หายใจเข้าค่ะ หายใจออกก้มตัวลงมา โอ้ เช้าเช้ามันตึงหน่อยนะ ค้างไว้ค่ะ จะมีร้อนวูบวาบวูบวาบหน่อยนึงนะ หายใจลึกๆ จากนั้นให้เรากลับคืนมา โอเค คลายออกนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ เอาแขนขวาบนซ้ายล่างค่ะ ลากมา ยืดไหล่หน่อย กำมือแล้วหันขวา ศอกขวาเนี่ยงัดแขนเข้ามาแล้วกำและแบ กำแบนะ ยืดไหล่กันนะคะ วันนี้คอบ่าไหล่นะ จากนั้นเบี่ยงขยายสะบัก โอเค กลับคืนมาวาดแขนขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายนะคะ สลับขา เอาขาซ้ายไว้ล่างขาขวาบน โยกสะโพกซ้ายขวา เข่าเฟสข้างฝั่งศอกซ้ายนะ พับขึ้นค่ะ เอามือขวาจับข้างนอกศอก หายใจเข้า หายใจออกดึง ขอสัก3รอบเนาะ หายใจเข้า หายใจออกดึง ให้คอบ่าไหล่ตรงแถบเนี้ยมันกล้ามเนื้อมันตึงมันจะได้คลาย ไปทำงานจะได้สดชื่นสมองจะได้โล่งๆนะ เลือดจะได้ขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ดีค่ะ เหมือนเดิม มือขวาหมุนด้านหลัง จับเกี่ยวไม่ถึงใช้เชือกใช้ผ้าจับเสื้อได้ หลับตานับ8นะคะ 8 ค่ะ ข้างล่างดึงลงบนดึงขึ้นนะ 7 6 5 4 3 2 ค่ะ 1 หายใจเข้าค่ะ หายใจออกก้มตัว ใครตึงมากนะคะ ถามตัวเองเนาะ เช้าๆเนี่ยมันจะตึงกว่าตอนเย็นนะ ไม่ต้องฝืนตัวเองมากค่ะ ไปเท่าที่ให้เราได้รู้สึกว่าเติมออกซิเจนเข้าไปในข้อต่อของเราตอนเช้า หายใจเข้าค่ะ และหายใจออกนะ อีกหนึ่งลมหายใจ จากนั้นค่อยๆกลับคืนมา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวาดแขนขึ้น หายใจลึกๆ ลมหายใจออกค่อยๆคลาย ลดมือของเราลงมานะคะ วันนี้นะคะ เราพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปทำงานสายนะคะ ให้เราทุกท่านนะคะ สบายๆ วันนี้เรายืดคอบ่าไหล่ค่ะ ขอนมัสเตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจในวันนี้ค่ะ ฝึกกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ นมัสเตค่ะ
เธออายุเพียง 17 ปีครับคุณผู้ชมครับ เป็นนักเรียนชั้นม.